มา วันนี้ผมจะพามาดูหน่อไม้ เดือนพฤษภา จะมีหน่อไม้ไหม นี่ อันดับแรกเราต้องข้ามสะพานไม้สามเสี้ยนนี้ก่อน นี่ครับ ข้ามไปดูฝั่งนู้น หน่อไม้อาจจะอยู่ฝั่งนู้น ว่าผมจะข้ามได้ไหม ไม้สามเสี้ยนนี้ มาถึงกลางคลองแล้วนะ อย่านะ อาบน้ำนะ นั่นไง ก็บอกแล้วว่าอาบน้ำจริงๆ โอ้ ขึ้นไม่ได้แล้วนี่ เกือบจะถึงอยู่แล้ว เอาใหม่ ไม่ขึ้นแล้วอันนู้นนะ พามาหาหน่อไม้ ไม้หักลงคลองมาแล้ว นี่ข้ามมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมตกลงไปตรงนู้น มันจะมีหน่อไม้ไหม นี่มี เห็นแล้ว ฝนเพิ่งตกเมื่อวานเอง นี่ เห็นไหม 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 หน่อไม้ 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 นี่ นี่ออกมาแล้ว เอาได้อยู่ที่นี่ มันมีกี่หางอะ ทางนี้มีอีกไหม นี่ หลายหางอยู่ที่นี่ อันนั้นก็มีหน่อยนึง ออกมานี่ หน่อยเดียวเอง มีอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้ว พาไปดูฝั่งนู้น ฝนจะตกแล้ว ฟ้ากึมๆ ดูก่อน นี่ มีไหม ยังไม่มีหรอก เดือนนี้ยังไม่ถึงหน้าหน่อไม้ ฝนเพิ่งตกนะครับ อยากเห็นหน้าตาผมใช่ไหม นี่ไง ตกคลองมาแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะข้ามไปฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้น มี มันออกพ้นไปแล้วหางหนึ่งนี่ ยาวเลย นี่ไง เนี่ย ยาวเบ้อเร่อเลย เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเรียกตาเอมาเอาหน่อไม้ก่อน ประมาณนี้ครับ